รายการกลเม็ดเคล็ดรวยเป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกร่วมกับบริษัท Go to Go จำกัด เสนอ กลเม็ดเคล็ดรวย บายโก้ธีรศักดิ์ ช่วงเคล็ดลับกับโก้ สนับสนุนโดยโครีซีเคร็ตฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้น G โซนเซ็นทรัล สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการกลเม็ดเคล็ดรวย by โก้ธีรศักดิ์นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตำบลสหกรณ์อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ครับ อยู่ที่บุรีลาไสย์นะครับ น้ำพุร้อนรีสอร์ทแอนด์สปา แต่เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูห้องพักที่ผมจะไปพักนะครับ ว่าเขาจัดอะไรไว้ให้บ้างตามผมมาเลยครับ สวัสดีครับ โอ้ นี่คือมาดูแลถึงหน้าห้องพักเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ มาส่งถึงห้อง
ใช่ค่ะมาส่งเลยค่ะ
แล้วให้พี่ทำอะไรต่อจ๊ะ
ให้พี่รบกวนพี่เปลี่ยนเสื้อผ้าหน่อยนะคะเพราะว่า
เปลี่ยนเสื้อผ้า
ค่ะจะได้มีนวดการนวดแผนไทยด้วยนะคะ
มีนวดแผนไทยให้พี่
ค่ะ
โอ้ แล้วมีอะไรอีก
แล้วก็มีเรื่องอาบน้ำน้ำพุร้อนอะไรมีน้ำอาบด้วยนะคะ
อ๋อ มาแนะนำเลยเนาะ
ค่ะ
แหมดูแลใกล้ชิดอย่างนี้นะครับ ถ้าจะอิจฉาผมแล้วสิ ถ้างั้นผมไม่ให้เสียเวลาเลยนะเข้าไปเลยนะ
เชิญข้างในนะคะ ค่ะ
กดกดกดเออ นั่นแหละ สบายมากเลยครับคุณผู้ชม โอ้โห มีบริการแบบนวดกดจุดนะครับ ถึงในห้องเลยอ่ะ แล้วก็ฝีมือดีด้วยนะเนี่ย ฝึกมาจากที่ไหนเส้าหลินหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
<laughs> นวดเสร็จแล้วพี่ต้องทำอะไรต่ออะครับ
ตั้งแช่น้ำแร่ค่ะ
โอ้โห ได้ไปแช่น้ำแร่ต่อด้วยอ่ะ
ค่ะ
ดีจังเลยครับคุณผู้ชม การที่เราได้แบบรีแลกซ์มาพักผ่อนตากอากาศนะครับ แล้วก็ได้สุขภาพที่ดีกลับไปด้วยเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ perfect ครับ
เชิญเลยค่ะ
โอ้นี่ไงน้ำเต็มเลยแล้วได้กลิ่นแบบน้ำแร่นี่กระทบจมูกเลยนะครับ
ใช่
โอ้โหไหนๆลองเอาขาจุ่มเลยอุ้ยร้อนอ่ะ มันแบบว่าเป็นน้ำพุร้อนจริงๆอ่ะแล้วก็ต่อเข้ามาถึงในห้องเลย โอ้คุณผู้ชมครับถ้าอย่างนั้นเวลานี้ขอเป็นเวลาแบบ private หน่อยแล้วกันนะครับอยากได้อรรถรสของการ อาบน้ำแร่นะครับแล้วก็แช่น้ำพุร้อนว่าเป็นยังไงถ้าอย่างนั้นก็ ขอตัวแอบเซ็กซี่นิดนึงนะอ่ะ เดี๋ยวถอดนี้เนาะแล้วพี่ก็ลงไปแช่เลยใช่ป่ะ แช่เลยนะ
ค่ะ
น้องจับไว้ก่อนนะ เหมือนแบบว่าถ้าเป็นแบบออนเซ็นที่ญี่ปุ่นเนาะ เนาะโอ้โหมันว่ายน้ำได้เลยนะเนี่ย ฮะ นี่ปกติไปถ่าย magazine แล้วไม่ใส่ชุดว่ายน้ำถ่ายนะเนี่ยบอกเลยงานนี้ <laughs> คุ้มจริง โอ้โห มีความสุขอย่างนี้นะครับอยากรู้จังเลยว่าเจ้าของเขามีแรงบันดาลใจยังไงนะครับมาสร้างที่นี่เอาไว้และเดี๋ยวช่วงหน้าครับเคล็ดลับพารวยเราไปพบกับเจ้าของกันครับ